สวัสดีค่ะอยู่กับบาคาร่าคายเซ็กซี่บาบาคาร่านะคะทุกคนค่ะวันนี้นะคะพกทุนมาที่แปดร้อยบาทนะจ๊ะอ่ะไม้แรกของเราค่ะทุกคนค่ะ แดงสวยน้ำเงินสวย เอาขออนุญาตใส่ไปที่น้ำเงินแล้วกันทุกคน ถ้าตามเขาไพ่ก็ต้องไปที่น้ำเงินนะคะแต่อยากไปแดงมากกว่า อืมตามเขาไพ่ไปก่อน ไม้นี้ชอบแดงนะคะแต่ตามเขาไพ่ไปก่อนนะใส่ไปสี่ร้อยเลยค่ะรอบนี้โอ้โหหน้าเก้ามาสวยงามค่ะปอกเก้าไปจ้าอ่ะตามเขาไพ่ไปเป็นไงล่ะทุกคนเขาไพ่มาเก้าของเรา อ่ะบวกขึ้นมาพันสองค่ะทุกคนค่ะ อือหือเขาไพ่อ่าฝั่งมาเก๊าทุกคนค่ะเขาไพ่ทึบน้ำเงินน่าจะหลุดทุกคนขอยัดซัดใส่แดงไปเลยจ้ะ ใส่ไปสองร้อยก่อนทุกคนค่ะ เศษเนาะเศษสองร้อยเนาะ อ่ะเปิดมาสวยๆสาวมินนี่ อือหือหน้าแปดขอบเข้าลูกอ้ายมาอีกเอ้ากระตุกเน็ตกระตุกชักกระตุกเจ็ดแต้มไปสวยงามจ้า บวกมาร้อยเก้าสิบ มาค่ะไม้ต่อไปของเรา น้ำเงินหลุดนะคะทุกคนค่ะขออนุญาตใส่ไปที่น้ำเงินเลยแล้วกันสามร้อยไปค่ะ มาค่ะเปิดหน้าไพ่มาสวยๆ เอาหน้าแปดมาโอ้โหห้าแต้มกับหกแต้ม เอาแปดแต้มไปจ้าบวกมาสวยๆค่ะไม้ที่สามหรือไม้ที่สี่แล้วไม่ได้นับค่ะทุกคนค่ะโอ้ยลืมนับแกเล่นบาคาร่ามันก็ต้องใช้สมาธินิดนึงเอาเปลี่ยนคนค่ะทุกคน เปลี่ยน dealer ใหม่ อ่ะเขาเปลี่ยน dealer ไม่เป็นไรเขาไพ่น่าจะยังอยู่เหมือนเดิมนะคะหวังว่าเขาไพ่น่าจะไม่กระโดดหนีนะ สำหรับใครที่อยากได้สูตรบาคาร่าและเข้ากลุ่มบาคาร่าทุกคนค่ะสามารถจิ้มลิงก์ปักหมุดที่ใต้คลิปเข้ามาได้เลยนะคะน้องจะทิ้งลิงก์ปักหมุดไว้ให้นะอ่ะตอนนี้บวกขึ้นมา หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ นะจ๊ะกำไรยังช่ำๆอยู่อ่ะไม้นี้น้ำเงินไปเลยแล้วกันทุกคน ขออนุญาตใส่น้ำเงินไปเลย ใส่เศษไปค่ะหนึ่งร้อยเก้าสิบ มา น้ำเงินมาสวยๆ อุ้ยขอบเฉยเอาหกแต้มกับสามแต้มขอบไปลูกสวยงามจ้า เอาบวกมาติดติดทุกคนค่ะบวกเข้ามาติดติดเลย ขึ้นมาพันแปดค่ะกำไรหนึ่งพันทุกคน มาค่ะไม้นี้โอ้โหแดงสวยงามทุกคนค่ะไปแดงเลยจ้า เอาเอาเอาใส่ผิดทุกคนใส่ผิดใส่ผิด อ่ะเพิ่มไปอีกเพิ่มไปอีกใส่เศษไปแล้วกันเป็นร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบไป มาเปิดแดงมาสวยๆเอาขอบเฉย โอ้ยแปดแต้มทุกคนรู้งี้อัดซักให้มันแน่นเฟียสไปเลย สวยงามขึ้นมา สองพัน แล้วค่ะกำไร พันสองร้อย ค่ะทุกคนตอนนี้ มา ไม้นี้ของเรา อัดแดงไปที่คนทุกคนค่ะอัดแดงไปเลยจ้ะ สองร้อย ใส่แดงไปที่สองร้อยนะจ๊ะเปิดมา อือหือหน้าหกอือหือเจ็ดยัดเอาสามแต้มขอแต้มโอ้โห โดนค่ะทุกคนค่ะ เขาไพ่กระโดดทุกคน รอบนี้ขอกำไร กำไรหนึ่งพันอยู่เลยทุกคนค่ะทุนแปดร้อย มาขอไปเขาไพ่ไม่ขีดละกันทุกคน ไปที่แดงทุกคนค่ะโดนัทจะหลุดไหมอ่ะไปที่แดงค่ะสี่ร้อยค่ะ ไปอีกสี่ร้อยเป็นแปดร้อยเลยทุกคน มาขอไม้สุดท้ายฉ่ำๆเลยแล้วกัน ไม้สุดท้ายของเราทุกคนค่ะเมื่อกี้โดนไปหนึ่งไม้ ไม้สุดท้ายมาอือหือเอาสวยงามค่ะแปดแต้มเข้าไปเอาทุกคนค่ะใครที่อยากเข้ากลุ่มที่มีน้องนำเล่นอยู่นะคะสามารถจิ้มลิงก์ปักหมุดกันเข้ามาได้เลยวันนี้ก็กำไรฉ่ำๆเหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้นะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายจ้า